สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมาหน้าครับ มาเบิ่งเขา อันนี้เขา เอ่อข้าวเจ้า ครับ ข้าวเจ้ากขอสิบห้า กำลังพ่อเกี่ยวครับ กำลังพ่อเกี่ยว แต่เกี่ยวว่าได้ฝนตกลิ้นครับ อันนี้มาเบิ่งเขากขอหก นี่คือเขากขอหกครับ กำลังออกมาออกห่วง นะครับ ข้าวกอขอหกครับนี่ เขาเริ่มสีสุกแล้วครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นกอขอหกบ่ว่าสิเป็น กอขอสิบห้า ตรงนี้คือเขาเตี้ยครับ กอขอเตี้ย นะครับ กำลังออกหมากออกห่วงกำลัง หางใสครับ อีกบ่ดนก็สิพ่อเกี่ยวได้ครับพี่น้อง นะครับ เลยถ่ายคลิปนี้มาให้ท่านดูกันครับ ทุ่งนา ยามเช้าครับ นี่คือหัวใจของคนอีสานครับ การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคันเห็นหมากเขาเห็นฮวงข้าว ก็ดีใจภูมิใจ นะครับ